จะขึ้นไปข้างบนนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าจะขัน <laughs> เดี๋ยวตอนลงมาจังหนับ แล้วก็ไม่รู้ว่าข้างบนมีอย่างไรเราลองเดินขึ้นไปเบิ่งก่อน
จริงอ่ะ
อันนี้ก็อยู่ในบริเวณของวัดภูผายาวคือกันค่ะ อยู่อีกส่วนหนึ่ง
ไม่มาเลย
นี่เป็นข้างบน โอ้ อยู่บนภูเขาเลยนะเนี่ย มีแต่ก้อนหินทั้งนั้นเลย
ปลาเลย
อุ้ยเดินสนิทกับเศร้าเมียเลยทีนี้ น้องเดินไหวปะ โอ้ยน้องขึ้นยางเก่งค่ะ
ไปแล้ว
<laughs> ไกลแล้วอ่ะ ไหวไหม ไหวไหม ต้องใส่ผ้าใบมามันถึงจะเดินสะดวก ดูหลาขึ้นยางไว้ค่ะ
ขังไว้
ระวังกิ้งลงมานะ
โอเค
เนี่ยว่าไหวแล้ว
ไอ้เนาะ
นู่น เดี๋ยวเดินขึ้นไปอีก น้องเดินไปถึงแล้วโอ้ยน้องที่เก่งค่ะ โอ้ย ยังมีบันไดอีก โอ้ ดู โอ้ ยังสูงเลย อันนี้ยังสร้างไม่เสร็จเนี่ยบันได โอ้
ทำไมเลย หัวใจไม่ออกมามันอยู่พลังเรา พลังขึ้นมานี่เลย
สาธุ โอ้ดูวิวสิ ป้าทุกคน
ต้นเลย
โอ้ มึงลูกชายข่อยขึ้นมาได้จั่งใดพูดหน่อยๆเดี๋ยว
กินน้ำ
ตอนลงไปจะนับเบิ่งว่ากี่ขั้นนะคะพ่อค่ะ อ่ะจากที่พักได้อยู่แป๊บนึง เดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะ แล้วก็จะนับขั้นบันไดไปนำว่า ทั้งหมดมีกี่ขั้น เราจะเริ่มนับแต่ขั้นนี้นะคะ ไปเลย เริ่ม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 41 42 43 4 5 6 7 18 9 50 51 52 53 4 55 16 57 58 59 60 61 62 3 64 65 6 67 8 69 70อุ้ย 71 72 73 74 75 76อุ้ยนั่น 77 78 79 80 81 82 3 84 85น้องเดินดีๆไม่ 87 8 89 90 91 92 93 4 55 56 7 8 9 100 101 102 103 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 14 5 6 7 8 9 20 21 22 23 4 25 27 28 29 30 32 33 34 35 36 37 38ขั้น